ครับขอบคุณคุณสายันสมวันนะครับที่
ท่านอาจารย์อาจารย์ทำอะไรครับวันนี้ครับผม
ต้องฟังเขานะครับช่างภาพเขามีกล้องอยู่ในมือ เชิญครับเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะครับร่วมบันทึกภาพ ขอฝาก
ศึกษาและพัฒนาประชาชนในพื้นที่ โดยที่ท่านส่งเสริมนะคะในเรื่องที่จะให้ความรู้และก็ทักษะที่จำเป็นและก็เพียงพอต่อการที่จะประกอบอาชีพการลงผู้เกียรติทุกท่านค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ของเรานะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่จัดการศึกษา เพื่อพัฒนาท้องถิ่น นำโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรดวงพร ภู่ผกา รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยมีนโยบายในการที่จะพลิกโฉม มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ให้เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำรับใช้สังคมภาคตะวันออก โดยการบูรณาการการทำงาน
จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรพระราชทานนามราชภัฏ ซึ่งแปลว่า คนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน ศูนย์บางคล้าในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และทรงประทานลายพระหัตถ์รอพอราชนครินทร์เพื่อจารึกในแผ่นโลหะสีทองมากขึ้นบนพื้นที่เดิมเพียง หกสิบ ไร่ ไม่เพียงพอต่อการจัดการศึกษา และรองรับการเป็นมหาวิทยาลัยในอนาคต ผู้บริหารสถาบันจึงประสานงานกับท้องถิ่น และกระทรวงมหาดไทยชื่อโรงเรียนมาเป็น โรงเรียนสตรีฝึกหัดครูฉะเชิงเทราในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้มีการเปลี่ยนแปลงประกาศใช้หลักสูตร
ดู balance ให้ด้วยนะครับภาพจะได้ออกมาสวยนะครับ
ต้องต้องซ้อนข้างหลังไหม ได้อยู่ ได้ครับได้ใช่ไหมได้ด้วย